อ่ะสวัสดีวัยรุ่นวันนี้คันนี้น็อตคอท่อขาด แต่คันนี้จะมาให้ดูอะไรบางอย่าง เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีอะไรยังไงมาคันนี้จะให้ดูอะไรบางอย่างเห็นอะไรไหมว่า น้ำมันเยอะมาก น้ำมันเยอะมาก เห็นไหมแต่มาดูไอเสียซึ่งคันนี้ผมเคยจูนไปน่าจะเป็นหนึ่งในสิบคันแรกในที่ผมเคยที่ตั้งแต่จูนมาหนึ่งในสิบคันแรก ดูไอเสียดีๆว่า นี่ล้วงเลย นี่เห็นไหมไม่มีเขม่าเลย นี่แต่ไอดีไม่ว่าจะฉ่ำเยิ้มไม่ว่าจะฉ่ำเยิ้มแค่ไหนที่มันเข้าไปเพราะมันมีไอน้ำมันเครื่องจากระเหยออกจากหัวเนี่ยกลับเข้ากรองอากาศแล้วก็กลับเข้าไปเพื่อไปเลี้ยง ก้านวาล์วเลี้ยงบ่าวาล์ว แต่ไม่ว่าจะ เยิ้มฉ่ำขนาดไหนพอเข้าไปถึงในห้องเผาไหม้จุดระเบิด ตุ้ม มันสามารถเผาไหม้ได้หมดจดจนไม่มีคราบเขม่าเลยไม่มีแบบเยิ้มเป็นน้ำมันเห็นไหม คันนี้ขี่อยู่ทุกวัน เดี๋ยวตอนนี้จะต้องถอดฝาเพื่อเอาไปบ่งน็อตออกถึงขนาดต้องรื้อฝาแล้วเพราะว่ารื้อบ่งจากตัวเครื่องบ่งไม่ออกแล้วต้องรื้อฝาไปแล้วเดี๋ยวเราเปิดลูกสูบให้ดูว่าหัวลูกสูบ จะเป็นยังไงจะดำแค่ไหน มาเดี๋ยวเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะวัยรุ่น อ่ะอันนี้เรา ถอดเสื้อยกฝามาแล้วเรามาดูลูกสูบก่อน อ่าลูกสูบก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีเขม่าใดๆทั้งสิ้น ฝา เราจะเห็นว่าไอดี ไม่ว่ามันจะเข้ามาฉ่ำขนาดไหนเวลาที่มันจุดระเบิดเผาไหม้จุดระเบิดตุ้ม ไอเสียเห็นไหมไอเสียขาวสะอาด ซึ่งเท่ากับว่าในห้องเผาไหม้เวลาที่มันจุดระเบิดมันสามารถจุดระเบิด สิ่งเชื้อเพลิงที่เข้ามาได้หมดจด ไม่มีเหลือแทบจะไม่มีเหลือมันก็เลยจะออกไปเป็นไอเสียที่ ไม่มี ไม่มีคราบเขม่าใดๆเลยเห็นไหมว่าฝั่งไอเสีย ใสปิ๊งแต่ฝั่งไอดีมันย่อมมีอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันมีไอน้ำมันเครื่องมาระเหยออกจากกองมาเพื่อที่จะผสมกับน้ำมันเบนซินแล้วเข้าไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออันนี้ที่ที่สื่อสารอันนี้ก็คือ นี่ให้ดูว่านี่คือการ เผาไหม้ ที่ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยซึ่งเผาไหม้หมดจด นี่คือการเผาไหม้ที่มันหมดจดไอดีไม่ว่าจะเข้ามาฉ่ำแค่ไหนแต่ถ้ามันเผาไหม้หมดจดไอเสียมันจะสะอาดหมดจดเลยมันจะไม่มีฉ่ำ ไม่มีฉ่ำไม่มีเขม่าเยอะจนเกินควร เนี่ยฝั่งนี้ก็ฉ่ำ นี่สูบหลังฉ่ำมาดู เห็นไหมไอเสียโอ้ขาวใสสะอาดคันนี้เป็นคันที่ผมจูนให้ไปน่าจะเป็น หนึ่งในสิบคันแรก ที่ผมเริ่มจูน full pack สาม นี่คันนี้คันนี้กลับมาด้วยการน็อตท่อขาด ซึ่งเอาไม่ออกแล้ว ก็ต้องถอดฝาไปแล้วก็ส่ง ให้ผู้เชี่ยวชาญกว่าผมอีกทีหนึ่งบ่งน็อตออกให้ เพราะว่าบ่งบนเฟรมมันไม่มี มันไม่ถนัดมันจับไม่ถนัดอันนี้ไปถึงปุ๊บจับปากกาปุ๊บไฟเป่าแต้มน็อตเอาออกสกงสกัดมันยังทำได้แต่ถ้าอยู่บนเฟรมปุ๊บมันด้วยพื้นที่จำกัดมันเลยทำไม่ได้ผมเลยต้องรื้อฝา เพราะว่าผมลองไปแล้วนี่ ยับหมดแล้ว หัวน็อตขาดเกลี้ยง ไขจนขาดหนึ่งตัวสองตัว สามตัวพอเลิก โอเครู้เรื่องวัยรุ่นฝากไว้นี่คือการเผาไหม้ที่มัน ถือว่าสะอาดทีเดียวเลยซึ่งผมจูนไปผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมมาเปิดดูนี่เฮ้ยทำไม โอ้ไอเสียมันสะอาดจังก็เลยมาเปิดเพราะมันต้องเปิดดูแล้วพอเปิดก็เห็นเลยว่าเออ เออมันสะอาดดีเว้ย นี่คือไอเสียการจุดระเบิดเผาไหม้ที่ หมดจดและสะอาดโอเคครับวัยรุ่น